ไปพี่น้องไปย่างไป ไปกับอีนางนางหล่าหน่อยนางหล่าใหญ่ มาเด้อพี่น้องเด้อไปไปดูกัน สวยไหม อากาศสวยๆบรรยากาศดีๆนะพี่น้องเด้อเลิศๆโอ้โหน่ะ เห็นบ่งาม งามงามพี่น้อง ยายแก้วไม่ได้ถ่ายให้เห็นตัวเองด้วยนะ ป่าสวยมากเลยจ้ะ เห็นไหม โอ้ สวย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 เห็นไหม โอ้ยสวยน้อง นี่วิวทิวทัศน์พี่น้องดูเบิ้ง ดูนะแป๊ด เป็นธรรมชาติเลยพี่น้องเอ้ยนะเห็นบ่โอ้ อีนางดูโห ยกมือสองมือสิเขาโย่สิทำไงโย่ <laughs> ไม่ไปทางนู้นเลย นู่นน่ะ มางี้ สวยจ้าสวยจ้า นี่นะโอ้ เห็นไหมอากาศโอ้ยพี่น้องเอ้ย สวยมาก ไม่ได้ขอเขาถ่าย ไม่ได้ขอเจ้าของละบ้านเขาถ่ายเลยเนี่ยมาถ่าย
ไม่เป็นอะไร
ฮะ
กับหนุ่มมาเคยมาไม่ได้เป็นไร
เนี่ย ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะ <laughs> บรรยากาศสวยๆ <laughs> ปกติคนเข้ามาเยอะไหมเนี่ย เหรอทางทางในฝั่งนู้นมีมีไหม
ก็เดินได้ค่ะไม่มีอะไรแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ เออโอ้ขอบคุณค่ะ <laughs> เนี่ยเขาบอกให้เดินรอบสระเนี่ย เออนี่นี่มาฝั่งนี้ก็ได้เนี่ยเดินสะพานเนี่ย ที่จะไปนั่นก็ได้ เดินสะพานนี่น่ะ สวยเห็นไหมเออเดินเนี่ยเข้าไปเข้าไปได้ลาวนี่เลย โอ้ยสวยว่ะ เนี่ยโอ้ สวยมากเลยเนี่ย เห็นไหม โอ้โหนี่โอ้แฟงเลย นี่โอ้ธรรมชาติเนี่ย เห็นทำไมแต่ก่อนแม่ เนี่ยสวย บึงน้ำ เออ โอ้ อืม สวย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  สวยจ้าพี่น้อง สวยจ้าพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า พี่น้องเห็นบ่สวยบ่ ต้นไม้ สวยไหมสวยไหม สวยไหม สวยไหม โอ้ชอบไหม โอ้ชอบจริงๆ สวยไหม เออสวยไหม นะเออสวยไหมสวยเนาะพี่น้องโอ้โหเห็นไหม บรรยากาศสวยมากเลยพี่น้อง เห็นไหม โอ้ ไอ้ฟ้าวันหลังพาหลานมานั่งเล่นแถวนี้มั้งเถอะ ให้มันวิ่งเล่น
พอดีเลยถ่ายรูป
เออ ให้มันวิ่งเล่นแล้วก็ให้มันมาไอ้นั่นให้มันมาแบบเปิดหูเปิดตา เนี่ย พี่น้องเอ้ยสวยมากๆเลยจ้าพี่น้องเนี่ย มันสวยมากเลยจ้าเดี๋ยวเจ๊แก้วจะถ่ายยายแก้วเองเด้อพี่น้องไปก่อนเด้อจ้าผู้ใดชอบอีหยังก็สนับสนุนเด้อ ชอบคลิปไหนก็สนับสนุนกันได้เด้อจ้าพี่น้อง สวยๆ